สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้กลับออกมาน้าพ่อบุญเฮาไปชงป้ามาแลวกลัมาแวะเออปูปลาพี่น้องอีหลาเห็นเออยคบ่เออเิ่นตรด่บ่เฮ้ยเฮยาดูอาแพเนี่อเนียนเนียนมือนะอย่าเนียนคืออย่างนี้นดดด้นเา ขับขับไปรถเนี่ยยางแตกอีกแล้วทีนี่เบรกแตกไปพามาตรงนี้บอกให้เอาข่าวแล้วเอาข่าวแต่ยังมีท่านเอามท่านมีมาแวงนะยามือนะยาเนียนเนียนเหตุยังเหตุยังคลื่อแฮะบอกอยูคลื่อแฮะฮะดูนี่บอก ออธุจาะแม่อธุจาะแม่อธุจานะแม่อุ้ยมึงเงี้ยมึงเงีนยน่ะคนจี่ทธิชามึงเงี้ยมึงเงี้ยมึงเงี้ยนั่งยขด้นขึ้พี่น้องเลยมือดีใจออกมานอกบ่ตจวดีใจบ่บ่ดีใจบ่ฮึดีใจบ่ Nào siêu cà ngon, nào siêu cà phê. siêu cà phê, siêu cà phê, siêu cà nhím ơi. Gặp cái bên này cái ẻo nhím ơi. Ơi, ẻo nhím ơi nè. À, ơi. Đang bẹt tẹt đấy, bẹt đấy. Cứ khạc bò, cứ khạc bò mà nè. โอ oh, yeah, yeah, oh, yeah. oh, yeah. oh. yeah, ้ยเจ็บคอเนี่ยนอนลูเอ้ยห้องกะลกกระเรียแฮ้ห้องกระลกกะเรียแฮ้ห้องกะลกกระเรียดเฮ้ยอ้ก้องลูกาสบีบแทนตูจอยสบานเพื่อนเ่นปูปลาดูเพื่อนเอ้ยปูปลา ไม่ไ่เทไม่เทไม่เทวาที่เข่าหงายกรอกดีเลยจะเอาข่าเลิกตีูกละแม่หมวกชิรุษกระปกหูด้วยหูิเร ช่างเน๋ยบ้านเอไอทิดไอทิดมาเลยเอทิดไอทิดคือไปดีอยชัทิดมึงแน่นอนผ่านไอทิดอยูชัค่ะถามไอทิดดูไอทิดเอ้ยเอาอุ้มมันอง เน่น้องอยากไปน้ำนะฮะบ่เข uh ้มบ้ชาวจุนอือวิเวไปบุษฟักเชียวบุษาวไปแถวไปน้องห่วงกวดดูผู้ชาวตัวน้อยคนนี้มีผู้ชาวอีกอยอเฮ็ดกินจ้็ละกินน้องอยากไปน้ำนะอุ้มมาน้องในบาทหนึ่งตัวยังไม่ได้อุ้มน้องด้คือไม่น้องอยากไปน้ำนะอาตายทิ้ดเอาหน่อยขี้เดือดได้เชื่อนะเอแม่น้องอยากไปน้ำนะ มาบุญเงยยุ่มยุ่มหน่าไอ้น่ะค่ะน้องอยากไบน้ำเจ้าด้วยลูกบุญมันเลืองเลยเตียงเลยกินร้านเลยกินวัดไว้น้องอยาบใบน้ำไอ้เปล่าโอ้โหพวงแกน้องกัอยากกินน้ำไอ้เด้นะอยากกินได้ทิดเลยนะอาปากกระปองกระปองลูกข่อยจะกินน้ำไอ้เปล่ เอ้ยเนี่ยเนี่ยวันนี้พึ่งเนี่ยไอ้นนี้ยังจะทป่าแน่นแน่เจาได้ใจเาลูกบอลทีน่ะเจ็ดเดิมได้ยังเฉยดึงง่าย่งเนี่อมนนั่น้องแน่ยน้องไปน้องน่ะเออปืาพึ่งเนี่ยท่พย่ืนอ้ืนมาหลงลุกขึ้นืนปืนบ้าเนี่ยอ้มลุกขึ้นลุกน่องลุกขึ้นบ vội chờ nè ở đây hết lòng ừ. à, à. <laughs> à. <laughs> hãy nè hãy, ờ, à, hãy hãy vô hãy nè hãy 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 ờ hãy Uh. À, à. Hai thầy à, à. à, thì... à, thì... à, thì... ừ, về hát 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 หายเทมาพี่เฉ่มามามาหาแม่มามาลงมางอกแล้วบานให้ดูค่อยจะกินนมเียงอกแล้วงอกแล้วงอกแล้วงอกแลอ้วโอ้ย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 ลอ้ยโอยอ้ยเอ้อ้อกย่อ้ยโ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 อหายล้อ ดำคือดื้ uhm ่าจมเงีะี่พ่อไปทางในระบาดพ่อห้าไปทางในะไอทิดกินยังไงทิดนะกรอบๆเลมันสีระเบิดเดะระเบิดเสปากไปโอ้ยใหยแทไอ้ทิดเธอให้เให้เท จมยังเดืนจมยังจมยังนี่จมยังนานบ่จกลูกบ่จกบ่จกจะาโจ๊กปะอย่ามาน่ะแม่บ่อย่ามาแม่นะนานแม่ไปเถะปะไปไปหลุดห้อปะหาจิปะหาจิเออหลงใหม่เออไอ้นี่เป็นดอกแล้วนะเอ้อปูป่าเป็นดอกแล้วโอ้เราเฉียดยังนะชมทานเลยชมทานบ่ อนเพื่อนเนยอานเพื่อนแล้นแนวม,มาหาเพื่อนแล้วพี่น้องเลยเนาะไปชงป้ากันเลยไปฮายาย <c oughs> บอกป้าเพ้นเลยเด็กกัมาอะไรบบหนบิองแบะไรบ่อยองคนพิษต้มก่แมาเต้นบึดมือนี่เไปกะแบบนี้แด้ไปกะเป่าชอบบดมือม่งไชงยังนะ

บ่ได well, ้เฮ็ดแต่ตอนนอนกลอกกระเดียแฮะบ่จะเฮ็ดหยังกลอกกระเดียแฮะเอเอเอ้ยเฮ้ยเมื่อยเด้อแบบนี้ไปพอมันลุกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ฮ้ เดียนแท้ไปเฮ้ยไะดึงขึ้นจวพก่อนหัวเข่าลูกรียแค่ชมเลยโอ้โอขี้เ่เลยให้พ่อเช็นให้ก่อนให้พ่อเช็นให้ก่อนอืมองด บ่ได้เ่อยได้เมินเขดีว่เีนแล้ว่เห็นหายหไหเ็อ้โอ้โหหายหายมาพอพ่อมามามวนมาลมา

โหดโหดแล้วก็ซื้อนุ่มเลยพี่น้องเไงน้องเมื่อนี้เธอแม่ตู้จอยคนถ่ายมันมาให้นะพี่น้องเลยจัดไปเลยเอาเต็มเดือนไปเลยซื้อวัดเลยนี่ในห่างกอ่น้องเนาะกินแล้วนี่แหละเต้นโมยุดธ์โมยอนนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้ปู๋ใหญ่ขวดใหญ่ขวดนึ่งสิ เงินมาจูจอยีกป่ะจูจานตู้ไปไหมนี่จาตู้ากินโรตมานี่ฮะกล่องพอดีเดือนหนึ่งพอดีหน่อยเนาะได้เดือนหนึ่งพิจาร์ครับพิจาร์ครับจ้าตู้ก่อนได้อันขอบคุณทูจร้าไม่ตู้ไปพิจารไม่ตู้เด้อซื้อนมให้จ้าเด้อเฮ้ยมึงวะแข่งเดือนนึงแล้วนี่ไม่ตู้ซอยโซ้เดือนนี้ เพราะว่าโฆษณาของแม่จอยยูทูบก็ได้ข่าวเลยพี่น้องเเนาะงินยังบ่หอดอันบ่จุบนั่นซับเนนุ่มบ่หอดนั่นซับทรอยากกินนะบ่กินนะบ่เลยอยากบ่คือจ้าเม่จู้เด้อเฉยไปคือจ้าเม่จู้แวะขอบคุณขอบคุณเม่จู้หลายๆเด้อเม่จู้จอยคนสวยเลยแซงขอบคุณขอบคุณเม่จู้หลายๆเด้อผ่าเงินมาให้หลานซื้อนุ่มเลย พอต่พาขี่แนงขี่แนงเด้อตู้เด้อนะจตุขอบคุณเลยนะอย่าไหขอบคุณตู้เด้อจ้าลายเด้อชื่อน้องานน้อยนู่้มตรอยดีมีเฮีอย่าแม้ไหมเอาเต้นมาหนึเต้นให้มือรงหวหนเอาไปเต้นเต้นดีใจรู้เต้นดีใจรู้เฮนเต้นดีใจนะเฮลนเฮลแลนเฮลแล เงี้ยุ้งๆนี่แหละเพราะว่าให้พอบุ๋มันซื้อแต่ละเทือน่ะซื้อเทือละสองกล้องพี่น้องไงพอมันก็คนขังที่จะแพงอยู่เนาะพองกล้องนี่ก็เจ็ดแสนไปพี่น้องไยเนาะเบิดนี่ก็ล้านไปเพราะว่าประจ่อยก็ได้ได้อะไมากก็ได้ยันซื้อเบิดเลยให้มันกลุ่มไปเดือนหนึ่งเลยบางบางเดือนกน มั่งเดือนก็ห่างกองมั่งเดือนก็หกกองเนาะเพื่อนกินบริรวมกั็ขาเฉพาะนมอย่างเดียวเป็นกี่หลายนี่ดูบอสจิใหญ่ไว้บอีสจิงใหญ่ไว้บอกบอสอืมเนาะดนี่ส่งจับส่งรวมบอแม่ไว้กันเด้อไว้กันเด้อขอบคุณดูเด้อขอบคุณจูเด้อ กอดไว้กอดไว้สิดิกอดไว้กอดไว้ส uh ุดนออยู่ไดููเมจอยกัโคชนาบเข่ากอไวกอไว้เข่ากน้่อย่วนน้อยนะกไวกไว้อ้ช่แกงู่นกไวกไวกได้ อ้ายพอนี่จจอนืิดิทวงรถนโอ้ยเป็นอยากเต้นเลยเต้นทั้งเต้นทั้งเต้ารถนะอือกลโลกกะมุกกระใจแค่เดี๋ยวนี้บหยุดหางมาเลยนี่ใจนะ้อมลงหนึองเนาะเคยใส่ใส่เอ็มกระดวมแบนี้เสือกระดวม แต่ว่ากินนี่ปกกระตี้เนาะบไดี้บีนี่อย่างลดนมนี่เพิ่มถึนจะได้ซ้ำแต่ว่าตัวน้อยลงอาจจะเป็นสาเหตุยืนห่างเรื่องใส่กำลังนี่ใส่ลายขนาดวัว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 พลึกเล้อยาวนะไปกับบได้บ่ได้ให้บ่ได้เอนนอนไปกัน แบบนี้แต่นลงลงอยู่แบบนี้อยู่ในรถกันไม่ได้เมื่อยพอดีว่เมื่อยหงอยขนาดแซวนี่ะเสียดน้ำลายเน่เห็นปะเสียดน้ำลายเนี่ยเมื่อยวะเนี่ยเนี่ย กลอกกันดิอ ok> e> ่ะแถวเฮ้ยบ้า um ิ่งเฮยียดเต้นอ่อนๆนี่มากลอกกันดิอ่ะแถวเฮ้ยเอามึงแน่ไล่หูไล่ตาบเปล่ปลาลูกมึงนี่ไล่หูไล่ตาบ่แล้วปลาลูกมึงอ่ะไล่หูไล่ตาบ่แล้วจะเจ้าเห็ดอีช่างไหนไหนดูเอ้าบุ๊

นอนเปล่านอนเปล่าก่อน<พ>อนอนเปล่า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 กลุ้มเรี่ยใช่ลู มึงมึงจ oh, ิเปาหน่ม uh, right? ึง ok, จิเปาหน่ม oh ั้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเขียวเลยมันเขียวเลยไม่ยั้งกระโหลกเดียแห่นี่เอาเศษน้ำลายเสศษน้ำลายนี่มันย่อยเฉยเฉยเปียกปะเนียฮะคัดใจเพี่พนน่ะมึงมึงมึงเพ่นอยากยืนเปาเลยอยากยืนเต้นหานห่านห่านแม่ว่าดิ่นน้ำลายลายฮะ ไว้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 บังเล่นหน้าเราเอ้าอุ้ยฮ่าฮ่าเอาอุ้ยลายหูลายตาเลยเออหยุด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 พังไหมวากันพอเลยสุดยังโลกนี้เป็นของฉันพ่อโลกนี้เป็นของเธอวะ โอ้ลายตาเลยป้าลุงมึองลายตาหมดเลยดุผู้พื้นนะคะพอไปยิ้มพอได้ลูกมาแล้วพอล้พอจะไปเข้าน้าเลยพอจะเข้ากอดไว้กอดไว้ตัดใจเลยนะจะให้แน่

โอ้ยคือชิหยับหายแหงคือชิวนหวยเนาะไม่รู้มั้โอ้ยจักกระโพดบาดูไม่แห้งยังก็ลูกเลี่ยแหะนี่ยิงไม่คือเมื่อยแล้วมันเมื่อยนอนเป็นงี้เหมือนเดิมเฮ้ย หลุดบักคับลอกหลดกับบอคากอีกเรยกับบอคากอีกยืนต้องยืนเต้นอีกไลยจังเมื่อยเหงาหอมหอบหักเต้นถ้าบอเอ็ม ดีใจเปตู้ชื่อนุ่มหาบ่ห้องยังกรดดียแทนบ่ห้องเป็นตู้ชื่อนุ่มหาบ่เอาเพิ่นเต้นนะพอจังหวะนึงเอาเพิ่นมีแหงเอาจังเลยเพิ่นก็นอนดอกอก็ดีใจลูกดีใจด้ลูกดีใจลูกดีใจเห็นได้ได้ดีใจนะเส็ยด้วยเสียดปากเจแกด้วยลูกเออสียดเสียดทำนายเย้าโดนเด้อเส็ยด้วยได้เสียดยุก เสร็จก <Ừ. S 1> ันเส็จกันเสร็จปาะฮะเสร็จปาะฮะเออเสร็จลูกหล่ะเสร็จเอยเสร็จแล้วน้ำหนายยืะหนุ่งมาเลยพ่อเอ้ยเสร็จชอยลูกแน่เออเช็ดชอยลูกแน่พ่อเอ้ยมึงแน่เมื่อยกระชับกับเจ้าเมื่อยกับพ่อเลยอ้าวน้ามากินกันไหมหน้ามากินกันไหม งานงานลูกกินน้าเติมพลังงานลูกงานแซ่แรงงานหลายอ่ะมาเติมพลังกันไหมมาเติมพลังก่อนเติมพลังก่อนมาเอ้กินน้าก่อนกินน้าก่อนเมื่อยค่ะนั่นเมื่อยเฮงเฮ้ยเศร้าป๊อบบะอื้มมมอิ่มเลยอ่ะฝากมอมไปดูนี่อ๋อกินกินกินอิ่ม เออบุมาเออบ่าฮ่าฮ่าช้งเม่์ช้างแม่เออค่ะนี่บอกลูกยูทูบเบอร์บอกป่อบุญวะแม่ก็ยูทูบเบอร์พ่อก็ยูทูบเบอร์ลูกก็เออบอกลูกบอกนวยแหละลูกอะ หน่งยแล้วบอลกบอก็สิดเตรียมโตขับไปนอนนะพี่นองกันเนาะตนะ่ตื่นได้เช้าขนาดช่วงดิอี่าอีละ่าเอ้ยนอนบอลกบ่นีนนอนบอไปนอนบอลงบอหายเทหายเท <c oughs>

เอายืนขึ้นแบบนี้เฮ้ยดิโอ้ยสิราตื่นมาตอนเช้าปะฮะพอก่อนพอก่อนพ่่ังพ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 ังมย์พักงมอีหล่าบ่เมย์บ่ลอีหล่าบ่เมย์บ่ โอเคโอเคอา่าแม่จอยสิจบคลิปเพียงชสำนี้ก่อนเด้อหาอีพอน้ำลายลุงย้อยลงแนน่ะละเอานุ่มเนี่ยน่นะน่นนะอู้ออกมาเป็นย่วงว่นะปิดบ,บ่อนบอบช้งา <c oughs> งโอเคใช่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลยไปจอ,อยกับสิจบคลิปเพียงชสำนี้ <c oughs> <ๆ>เด้อคลิปม,มาตั้งแต่เฮือนป่าลำเพ้นบอกยัง ฝากกัเพนเพื่อนคุณนองเพื่อนเพื่อนเนาะจอยกัซิคอเจบคลิปเฟี้ยงซัมนี่ก่อน้วเจอกันคลิปหน้าเด้อก็ขอบบุญขอบคุณแม่ตุจอยละลายเดลยจ้ะขอบบุญขอบคุณแม่ตุละลายเลยขอบไปทุจาแม่ตุก่อนทุจาก่อนทุจาก่อนเอามือมาใส่กับโม่ไล่เลยเดี๋ยวนี้บม่ไล่พักหองรถอันนี้คึงไว้เดี๋ยวนี้โมคือตอนนั้นนะตอนนั้นบอยทุจารเอาทุคือดีดิลูกทุเรศดิตนทจจาตู้ก่อนทุจาตู้ก่อน มือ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 มามาอ่มือมาเบิงเบิืงมือมือมาตู้ตู้ตู้กันไออ่มือมาโบนยอมเลยโบได้เดี๋ยวนี้โอเคจ้ะนี่นี่มือมานี่นี่นี่มือนี่นี่นี่โบได้บ่ได้เพื่อโบเหตุโอเคก็ขอบุญขอบคุณไม่ตู้ได้หลายเด้อเป็นตู้จอยก้นจุ้ยเอ้ยจ้ะ บุญงักุดละลายเลยไปแล้วกล่าวเข้ามาสบายดีสะบายดี